นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าสิ่งที่ทักษิณเนี่ยนะคะกำลังทำอยู่ในเวลานี้เนี่ยซึ่งใครบอกว่ามาเสือกอะไร โดยเฉพาะสุทธิชัยนะคะดิฉันอยากจะเรียกว่าสุทธิชัยโล้น นะวันนี้บอกว่าเสือกอะไรมาทำเรื่องพวกนี้ทำไม คำถามของดิฉันก็คือ ทักษิณไม่ได้เสือกค่ะเนชั่นเขาเชิญค่ะ และดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าเนชั่นคืออดีตบ้านเก่าของสุทธิชัยหยุ่น วันนี้สุทธิชัยหยุ่นก็ยังมีอิทธิพลนะคะแต่มันไปอยู่ในไทย PBS ซึ่งน้องชายตัวเองบริหารอยู่ก็คือเทพชัยหยอง แต่ในเนชั่นวันนี้เขาเปลี่ยน generation หมดแล้วเขาเปลี่ยนคนหมดแล้วเช่นเดียวกับการเมืองที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของคนรุ่นใหม่ ไอ้พวกอนุรักษ์หัวเก่าๆที่ยังคงเอาการเมืองเก่าๆมาเล่นโดยที่ไม่เห็นแก่ประเทศชาตินั้นคนไทยจะเริ่มเบื่อแล้วก็จะเริ่มไม่เอามึงขึ้นทุกวัน ถ้าถามดิฉันบอกว่าแล้วมึงแน่ใจได้ยังไงมึงเอาอะไรมาวัดก็วัดผ่านการเลือกตั้งไงฮะ การเลือกตั้งทุกครั้งที่มันผ่านมาเนี่ยดิฉันถามว่าไอ้พวกอนุรักษ์หรือไอ้พวกที่ฝ่ายตรงกันข้าม ที่ทำร้ายเขาตลอดเวลายัดเยียดตลอดเวลาด่าเขาตลอดเวลาให้ร้ายเขาตลอดเวลา นะคะยัดทั้งคดียึดทั้งทรัพย์ ยุบทั้งพรรค แล้วแถมยังมีการยึดอำนาจเขาอีกตลอดระยะเวลาของการก่อตั้งตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยเนี่ย ศัตรูรอบด้านทำไมเขารอดมาได้ ศัตรูของเขาเนี่ยที่ฉันบอกว่าเราเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นใครแล้วมันก็ยังอยู่ถามว่าวันนี้พวกนี้ออกมาทำไม ดิฉันตอบสั้นๆง่ายๆก็คือพวกนี้คือมันทำแล้วเสียของ ในเมื่อทำแล้วเสียของก็ต้องทำให้มันของเนี่ยนะคะมันเสียให้ได้ แต่ในที่สุดเวลาที่ผ่านมานะฮะมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า20กว่าปี หรือ20ปีหรือ10กว่าปีก่อนที่ทักษิณจะกลับเนี่ยนะคะประเทศไทยไม่ได้เจริญขึ้น คนที่เคยเกลียดทักษิณโดยเฉพาะนักวิชาการครูบาอาจารย์อะไรต่างๆที่เคยเกลียดเขาวันนี้ความเกลียดนั้นเนี่ยนะฮะมันก็ค่อยๆลดลงเพราะอะไร ถ้าคิดอย่างมีเหตุมีผลแล้วเขาก็จะต้องรู้ หรือบางคนเนี่ยรู้แล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่ากูจะยอมรับไม่ได้เพราะว่าถ้ายอมรับกูก็จะเสียคนกูจะเสียฟอร์มกูเสียหน้าค่ะ นะคะจะเสียอะไรก็แล้วแต่หน้ากูต้องไม่เสีย เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าทำแทบเป็นแทบตายทำแล้วทำอีก ยึดทรัพย์ก็แล้วนะคะยุบพรรคก็แล้ว ยึดอำนาจแม่งก็แล้ว มึงก็ยังเหมือนแบบอะไรนะฮะตายไม่มีวันตายมึงก็งอกมึงก็เกิดพอมีการเลือกตั้งทุกครั้งไม่ว่ากูจะเขียนรัฐธรรมนูญยังไงแม่งก็กลับมาอีก นะคะปี62ที่มีการเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากที่ประยุทธ์เนี่ยครองอำนาจนะคะอยู่2สมัยก็คือเป็นนายก2สมัย ทำทุกวิถีทางค่ะนั่นแหละเป็นบ่อเกิดของการที่ทำไม ถึงได้มีการลงไปยังอสม.ลงไปยังพื้นที่นะคะลงไปทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายจะปฏิเสธพูดมาค่ะ นะคะแจกทุกอย่างแจกที่ดินแจกอะไรทุกอย่างแจกทักษิณเคยแจกแค่ไหนกูแจกมากกว่านั้นเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่มีคนเลือกคุณ เห็นไหมคะ แล้วทำไมถึงไม่มีคนเลือกคุณแต่ในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยจะแปลงร่างเป็นพรรคอะไรใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ทุกครั้งที่ลงเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยชนะหมดปี66ที่แพ้ก็ไม่ได้แพ้ให้พวกอนุรักษ์แพ้ให้ฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยด้วยกัน แล้วตอนหลังก็มาห้ามๆกันอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการเมืองค่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปวันนี้จะไม่ได้พูดเรื่องแบบนี้ ดังนั้นที่ฉันถามว่าวันนี้ที่ทักษิณพูดเนี่ยนะคะ มันโดนไหมดูตรรกะดูจากสัญญาณชีพของทักษิณแล้วเขาคือกลัวมึงเหรอคะ ดูจากที่เห็นเนี่ยคือหมายความว่าอะไรคะ ต่อให้ในที่สุดเนี่ยนะคดี112หรือแม้คดีชั้น14เขาจะต้องอะไรเขาจะต้องไปติดคุกดิฉันเชื่อว่าเขายอมอ่ะ เพื่อให้กับตำบลกระสุนตกนั้นเนี่ยนะคะมันมาอยู่ที่ตัวเอง ปกป้องลูกสาวปกป้องพรรคการเมืองของตัวเองดิฉันเชื่อว่าเขากล้ายอม อันนี้หมายถึงว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่า ถ้าสมมุติจะมาบอกทักษิณบอกว่า มึงเลิกไปเลยมึงอย่ามายุ่งมึงไม่ต้องมาเสือกหรอกมึงอยากมีอำนาจอำนาจของคนที่ชื่อทักษิณไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านการเลือกตั้งแล้วค่ะในวันนี้ ดิฉันบอกว่าถ้าคนไม่ได้เกลียดเขาหรือถ้าเขาไม่ได้โดนอะไรต่ออะไรมา ทักษิณก็สามารถได้รับตำแหน่งรัฐบุรุษได้ด้วยซ้ำไปเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งถึง2 สมัย ถ้าเขาไม่ถูกรัฐประหารดิฉันก็เชื่อว่าเขาอยู่ครบ2 สมัย ใช่ไหมคะ สิ่งที่ทักษิณพูดวันนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกินเลยเลยลองไปนั่งฟังดูนะคะ ทักษิณพูดไว้ตอนที่จะมีการจบนะคะในการที่ไปที่ Nation Talk 55 ปีนะคะพาประเทศผ่าทางตัน ผมไม่เป็นอันตรายต่อบ้านเมืองมีความสามารถจะทำประโยชน์ต่อบ้านเมือง แต่วันนี้มันขับเคลื่อนยากนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับเมื่อก่อน การเมืองมันเปลี่ยนไปนะคะแล้ว ท่านก็พูดว่าแต่ท่านก็ไม่ละความพยายามคือดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าคนที่ขึ้นมาพูดแบบนี้เนี่ย ก็ยังมีคนด่าทอนู่นนี่นั่นดิฉันก็บอกว่ามึงก็ด่าไปเถอะค่ะ นะเพราะสุดท้ายแล้วดิฉันบอกเลยค่ะว่าคนที่จะกล้าออกมาพูดแบบนี้ในขณะที่เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย นั่นหมายความว่าเขามีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นที่จะทำถูกต้องไหมฮะ ส่วนนะคะไอ้สุทธิชัยโล้นบอกว่าฟังทักษิณคืนนี้ใครยังสงสัยไหมว่าแกสั่งรัฐบาลได้ทุกเรื่อง ในฐานะอะไรไม่รู้มึงมันโง่ไงไอ้โล้น นะคะเขาจะต้องสั่งทำไมคะในเมื่อลูกสาวเขาเป็นนายก คือคนเป็นพ่อเป็นลูกกันน่ะเขาพูดคุยกันได้ที่มึงบอกว่า สั่งรัฐบาลได้ทุกเรื่องเนี่ยมึงบอกว่าไม่รู้ในฐานะอะไรหรือในฐานะอะไรไม่รู้แปลว่ามึงโง่ไง ถ้ามึงไม่โง่ วันนี้ผู้บริหารเนชั่นต้องเป็นมึงค่ะ แล้ววันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะเนชั่นเขาไม่ฟังมึงแล้วเพราะว่าถ้าเขาฟังมึงเขาก็คงต้องไปจัดรายการอยู่ใน YouTube เหมือนมึงนั่นแหละค่ะ นะคะไอ้กาแฟบูด ทักษิณบอกว่าขาประจำผมเป็นมาตั้ง20 ปีแล้ว ก่อนพ่อผมตายลืมถาม พ่อผมมีปัญหากับพ่อมันหรือเปล่า ดิฉันจะตอบแทนนะคะท่านนายกทักษิณคะ คือจริงๆแล้วนะท่านไม่ต้องไปถามมันหรอกค่ะว่าพ่อผมมีปัญหากับพ่อมันหรือเปล่าเพราะคนพวกนี้นะคะมันไม่มีค่าอะไรที่ท่านต้องไปถามแล้วค่ะปล่อยมันเถอะค่ะ หลายคนเตรียมตัวแล้วนะคะที่จะไปคุยกับรากมะม่วง บางคนก็พิกลพิการบางคนก็หมดเนื้อหมดตัว บางคนมีคดีติดตัวและหลายๆคนวันนี้ก็ยังทำมาปากกล้าขาสั่น แกนนำม็อบที่ฉันถามว่าชี้ออกมาได้ไหมคะว่าแต่ละตัวแต่ละคนเนี่ยทำมาหากินอะไร อยู่ได้ยังไงโดยที่ไม่มีการทำมาหากินในขณะที่ประเทศเป็นแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนแต่พวกมึงมีกินมีใช้นะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะด่าคนอื่น ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะเป็นดิฉันที่ฉันจะบอกเลยนะคะ ถ้าพวกมึงสบายใจในการที่ฮุนเซนปล่อยคลิปด่านายก ปรับพรรคร่วมเพราะไม่สนองนโยบายด่านายก ปิดด่านเปิดด่านหรือแม้กระทั่งการเจรจาด่านายก วันนี้ล่าสุดคือปิดด่าน พอปิดด่านด่านายกเสร็จภาษีทรัมป์เนี่ยด่านายกนะคะ ภาษีนี่มันคือเรื่องที่อเมริกาเนี่ยนะเขาใช้กับหลายประเทศ รวมทั้งเราด้วยทำไมไม่ด่าทรัมป์หรือการปล่อยคลิปทำไมไม่ด่าฮุนเซน มาด่านายก ซึ่งฉันบอกว่าด่าได้แต่ว่ามึงก็ต้องมีตรรกะด้วยนะคะ มึงไม่ใช่แบบว่านายกทำเหี้ยอะไรก็ผิดทรัมป์ขึ้นภาษีด่านายก เห็นไหมคะ เพราะนั้นดิฉันบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามยาเสพติดการปราบปรามทุนจีนทุนสีเทาหรือแม้กระทั่งการที่เอาธุรกิจสีเทาเนี่ยนะขึ้นมาเป็นสีขาวเนี่ยถามว่าต้องเป็นคนแบบไหนฮะ มันถึงจะต้องมาค้านอ่ะ ทำไมไม่อยากเห็นประเทศเนี่ยนะเจริญด้วยการที่มีโครงการอะไรสักอย่างซึ่งมันนำภาษีเข้ามาในประเทศ ทำไมทรัมป์ถึงขึ้นภาษีนะคะก็เขาต้องการเงินเข้าไปอุดการขาดดุลของประเทศเขาไง และเขามีอำนาจพอที่จะทำตรงนี้เขาก็ทำในขณะที่เราเนี่ยดิฉันบอกว่าจะไปเที่ยวขึ้นภาษีคนอื่นเนี่ยเรามี power อะไรไปต่อกรกับเขา สิ่งเดียวที่เราควรจะทำได้ก็คือหาเงินยังไงที่จะมีเงินมากพอที่จะมาบริหารประเทศมาใช้หนี้ซึ่งการมีหนี้ในแต่ละรัฐบาลนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่ามันมีทุกรัฐบาลค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเห็น ทักษิณนะหรือพรรคไทยรักไทยแต่เดิมสามารถใช้หนี้ IMF ได้แล้วก็มีคนมาเคลมว่าจริงๆกูก็ใช้ได้แต่มึงอะเสลอไปใช้เยอะทำไมไปใช้ก่อนทำไมไม่เอาเงินมาหมุนก่อนคนอย่างนี้มีแต่คนบอกว่าเป็นคนดี แต่คนที่ใช้หนี้จนกระทั่งประเทศไทยเราเนี่ยนะหลุดจากสัญญาณทาส11 ฉบับที่ไอ้พรรคคนดีมันทำเอาไว้เนี่ยถูกด่า แล้ววันนี้นะคะคนเกลียดทักษิณคนเกลียดตระกูลชินวัตรไปดูสิคะตอนที่เข้าไปที่เนชั่นน่ะ กองทัพนักข่าวแล้วก็คนไปตะโกนท่านนายกท่านมึงไปแหกตาดูค่ะ ในขณะที่พวกมึงไปที่ไหนเนี่ยนะมีแต่เขาสาปแช่งบางคนก็ถุยน้ำลายใส่ด้วยซ้ำไปยังไม่รู้สึกตัว นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเรื่องของมือปราบเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากพูดเลยนะคะเพราะว่า จะไม่พูดไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับการเมือง จอนนี่ วันมีอยู่วันหนึ่งเขาออกมาพูด นะเรื่องของนายกซึ่งดิฉันจะบอกว่าวันนี้ที่คุณโดนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายกเลย อย่าไปพูดให้คนรู้สึกว่าคุณมีค่าขนาดนั้น สิ่งที่คุณทำนะคะเดี๋ยวศาลเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเอง มันจำเป็นต้องไปคือมันจำเป็นต้อง